นั่งนิ่งมากเลยอะแทบไม่ขยับเลย
นี่วันนี้นะครับมาฝึกมิงุ
มีงูเข้าโรงเรียนวันแรก
วันแรก นี่ครับครูหมี ผู้รู้เรื่องเยอะแล้วอืม
นั่ง ไม่เห็นฟังดิมเลยนั่งไม่เห็นฟังดิมเลย
อืม เดี๋ยวดูครูหมีฝึกให้ นี่คือเทคนิคการหมอบเนาะอ๋อให้เข้าอุโมงค์ขา
ลดเข่าลง
อ๋
เก่งมาก
อื ม
อ อันนี้อาหารที่ให้กินก็จะเป็นอกไก่ต้มกับตับนะคะ รู้เรื่องมากเลยอ่ะ
โอ้โหเนี่ย
เออ
มาอยู่ประมาณกี่วันนะสี่วันปะ
สี่วันได้
สี่วันทำตามคำสั่งได้เยอะแล้วอะ
ใช่ เก่งมาก
พอเริ่มเริ่มเริ่มเชื่อมความสัมพันธ์เนี่ยทีนี้หมาจะเริ่มสนใจมากขึ้นเริ่ม eye contact ได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
มองมองตาครูฝึกตลอดเลย
เชื่อฟังครูกว่าเจ้าของอีก
ใช่ เป็นเด็กดีมากเลยตอนครูมา ครูไม่ได้ถือไม้เรียวนะ
<laughs> ครูหมีเขาเน้นฝึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับครู
ฝึกเชิงบวกครับ
อ๋อฝึกเชิงบวกครับคือไม่ไม่ทำโทษรุนแรง
ใช่ครับ พอผมเลิกฝึกปุ๊บเขาเรียนรู้แล้วเฮ้ยเห็นไหมโฟกัสที่ผมตลอดเลยอยากฝึกอีกแต่ผมเลิกแล้วไง
ใช่
โอ้ก็คือเราไม่ให้ฝึกเกินสามนาที
ผมเลิกแล้ว สามนาทีครับสองหรือสามนาทีต่อครั้งพอแล้วนะครับพอแล้ว
ครับ อืม
อีกเทคนิคที่ผมจะใช้บ่อยมากๆคือเทคนิค shaping behavior
อื ม
shaping behavior ก็คืออะไรเช่นสมมติว่าผมต้องการให้เขาเดินตามผมโดยที่ผมไม่ออกคำสั่ง ทีนี้ก็จะเดินตามเป็นเงา
แล้วถ้าอย่างนี้อนาคตแบบไม่มีรางวัลให้เขาก็ยังเดินตามเราไหมครับ
เราก็ยังใช้การลูบตัวครับคำชมนะครับลูบตัวคำชมเราสามารถให้ได้ตลอดอยู่แล้ว
อืม เดี๋ยวเดินตามครูกลับบ้านไปทำไงเนี่ย
ว่าไงลูก เราซิวเขาทำ hand touch ได้ไหม
อืม
yes เฮ้ย
ทัชนี่เพื่ออะไรครับ
เอ่อมันเป็น trick ครับเป็น trick ทำให้เขาใช้สมองเพิ่มมากขึ้นนะครับความผมบอก
อืม อ๋อ
touch ก็เอาจมูกแตะ บอก touch เอามือจมูกแตะนะครับเก่งมากเราก็จะให้รางวัลให้รางวัล
ครับ ก็คือถ้าเราให้ใช้สมองยิ่งคิดเยอะๆอะไรเยอะๆเขาก็จะก้าวร้าวน้อยลงอ๋อ
ครับเขาก็จะนิ่งขึ้นใช่ครับนิ่งขึ้น
ครับ
ไม่เหนื่อยแล้วเหรอ
<laughs>
แต่ผมบอกแล้วถ้าเกินห้าเดือนไปแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสที่แบบหลุดลอยไปแล้วไงดังนั้นสองถึงห้าเดือนคือช่วงอายุที่ดีที่สุดในการฝึกในการฝึกในการพาเข้าสังคมในการพาไปเล่นกับหมาตัวอื่นอันนี้คือดีที่สุดแล้วครับ
อืม อืม ครับ อืม
นะครับ
ต้องหมาเด็กอายุ
สองถึงห้าเดือนครับ
สองถึงห้าเดือน
อ่าคือช่วงการฝึกที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นการฝึกกำลังเบื้องต้นแล้วก็การฝึกการเข้าสังคมกับหมาตัวอื่น
อ๋อเราฝึกทุกวันอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องอดอาหารอะไรอีกแล้ว
ใช่ครับ ก็ใช้อาหารเม็ดฝึกได้เลยครับอ่าฝึกในระหว่างมื้อที่กินได้เลย
อืม ครับ
นะครับนะครับฝึกได้เลย
อืม ถ้าเกิดว่าหมานี่อายุเกินเท่าไหร่ที่แบบฝึกไม่ได้แล้วครับ
ที่นี่ฝึกได้ทุกช่วงอายุครับอยู่ที่ว่าหมายิ่งโตอายุยิ่งเยอะก็จะฝึกยากขึ้นเพราะว่าการเรียนรู้เขาช้าลงแต่ว่ายังฝึกได้ต้องอดทนนิดนึงอ่าหมาเด็กจะฝึกง่ายกว่าเพราะเขาเรียนรู้ได้เร็วกว่านะครับ
อ๋อ คือเข้าใจว่าหมาโตมันน่าจะฉลาดกว่า
อ่าไม่ใช่ครับหมาโตจะปรับตัวแล้วก็เข้าใจได้ช้ากว่าหมาเด็ก
อืมแล้ว
อ่าหมาเด็กจะฝึกได้เร็วมาก
มันมีความเอาแต่ใจเข้ามาด้วยใช่ไหมครับ
ส่วนหนึ่งจากการเลี้ยงด้วยครับ
อืม
ถ้าเลี้ยงตามใจมากๆเลี้ยงผิดมากๆก็พฤติกรรมเขาก็เปลี่ยนไปในทางที่แย่ลง
นี่เราถึงต้องรีบมาฝึกก่อนเพราะว่าโตขึ้นมารู้แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาได้
ใช่
<laughs> ถ้ามันดุมาก
ไม่เห็นไปไหนเลยหนูไม่ไปไหนบ้างเลยเหรอยืนนั่งเฝ้าอะไรเนี่ย หนูจะนั่งเฝ้าอะไรเนี่ย
เป็นไงบ้างมิโง พฤติกรรมหน้าเขานี่มีอะไรบ้างครับที่เขาเขาบ่งบอกอะไรอย่างแลบลิ้นอะไรเฉยๆอย่างเงี้ย
อ่าถ้าโดยปกติแล้วถ้าหาวเนี่ยอันนี้คือเครียดถ้าแบบหายใจเร็วๆแรงๆนะครับอันนั้นคือใช้สมองดูดูด้วยว่าต้องดูองค์ประกอบอื่นด้วยสมมติเราฝึกอยู่นะครับฝึกฝึกฝึกแล้วอยู่เอ้ยเขาเขาหายใจแรงนั่นหมายเขาใช้สมอง
อืม อ๋อ
เหนื่อยอ่าเขาเหนื่อยนะครับก็ต้องพักละเดี๋ยวผมบอกว่าฝึกแต่ละครั้งก็ไม่ควรเกินถ้าหมาเด็กก็ สองถึงสาม นาทีต่อครั้งนะครับถ้าหมาที่โตแล้วฝึกมานานแล้วก็ห้านาทีได้
ครับ
นะครับอยู่ที่วัยของเขาด้วยนะครับแล้วก็การเรียนรู้ของเขา
อืม ครับ
นั่ง
โอ้โห
ดีใช้เสียงเวลาสั่งใช้เสียงแบบธรรมดาพอไม่ดุไม่เน้นคำใช้เสียงธรรมดาพอ
ครับ อืม
มา
เดินไหม
นั่ง
เออเป็นแล้วอ่ะ
อู้ หมาใครเนี่ยหมาวัดหรือเปล่า นั่ง
ครับ
เก่งมากเลยมิวโอ้โห
ดีครับ
เก่งจัง นั่งลง เก่งมาก
ดีครับถูกต้องอ่า
<laughs>
อ่าโอเคครับปล่อยประตูเลยเขาได้รีแลกซ์นะครับ
ตามเลยตาม
ก็ผมจะลองดูนะลองดูนะครับก็คือสองขาหน้าอยู่กับที่นะสมมติว่าผมจะสั่งยืน
อืม
ยืน อันนี้คือยืนนะครับ
เฮ้ย อันนี้คือฝึกแบบ distance control
ใช่ครับคือล็อกสองขาหน้าไว้
อืม
นะครับ
คือเพื่อให้เขารักษาระยะกับเราอย่างนี้ครับ
ไม่ครับเป็นการฝึกขั้น advance
ถ้าใครอยากเอาหมาไปแข่งระดับโลกต้องฝึกนี่ distance control
ต้องฝึกแบบนี้ ใช่ครับก็คือล็อกสองขาหน้าไว้ครับ
พยายามล็อกตรงนี้อ่ะ เขาเดินเบ้
เออว่ะทำไมมันเดินกับครูแล้วเดินกับดิมคนละแบบวะ
เก่งมาก
โอเคนะครับเทคนิคเพิ่มเติมนะครับให้เล่นแบบนี้ด้วยมุดเดินเดินอยู่
เดินกับครูไม่กัดเลยอ่ะ
ให้เดินเดินเดิน
อืมอืม
เดินกับนี้ทำไมมันกัดอ่ะ
พอเดินเสร็จปุ๊บผมจะหยุดปึ้งหยุดเสร็จผมจะควบคุมเขาให้เขายืนอยู่ข้างผม
อืม
ห้ามยืนล้ำหน้าเด็ดขาด
อืม
อืม
เก่งมากครับ
เออนี่มัน eye contact ตลอดเลยเนาะ
อันนี้เห็นหน้าครูหรือเปล่าเลยหยุดเนี่ย
เดี๋ยวผมผมต้อง
มันหยุดเพราะครูเฉย
เรียกก่อนอ่าโอเคครับเดินใหม่ครับเดินใหม่เดินใหม่เดินใหม่
เอาใหม่ มีงูมา
เดินมา
เดินไปเลยครับเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยโอเคเดินไปเลยครับเดินไป
อย่างงู้เดิน อ่า
ไม่เดิน
เดิน
เอ้ยเอ้ยเอาตูดไถพื้นแล้ว
ทำไมเขาไม่เดิน
เดินไปเลย มีต่อต้านด้วยนะมีต่อต้านแม่ด้วยนะ ขอหน่อยนึงเถอะ ถูกต้อง
นั่ง
ดีครับ
เอ้
เก่งมาก
ย ต้องดึงก่อนที่จะหยุดใช่
นั่ง
ถูกต้องครับควบคุมก่อนโอเค
ไหมครับอืม
พักแล้วจบแล้ว
งงเลยอยู่ดีๆก็หยุดเลย ครูครับถ้าเกิดว่าการที่เราฝึกให้หมาเนี่ยเขาที่จะคอยฟังคำสั่งเราหรือว่าคอยที่จะเรียนรู้จากเราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันจะทำให้มีผลกับอารมณ์ของเขาหรือเปล่าครับ
จริงๆไม่มีครับแต่ว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมจะมีวันฟรีให้เขาหนึ่งหรือสองวันวันนั้นคือเขาเป็นหมาไปเลยเราจะไม่ใช้คำสั่งอะไรเลยครับให้เขาอยู่ตามสบายนะครับแต่ว่าการขับถ่ายเราต้องขับถ่ายตามจุดที่เราต้องการเหมือนเดิมแต่เราก็ต้องคอยดูพฤติกรรมเขาด้วยว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้แต่แค่เราไม่สั่งคำสั่งครับเขาแค่นั้นเอง
อืม สมมติเวลาไปข้างนอกเนี่ยถึงขั้นไม่ต้องแบบใช้สายอย่างเงี้ย
ครับ ไม่ได้ครับมันเป็นมารยาทครับออกไปข้างนอกบ้านต้องใช้สายจูงตลอดเวลา
ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ อืม ครับ
นะครับสมมุติว่าเราไป dog park เราอยากให้เขาวิ่งอิสระเราจะใช้สายจูงยาวๆ
อืม
สิบเมตรสิบห้าเมตรอ่าแล้วก็ให้เขาวิ่งให้เต็มที่เลยบางครั้งเราควบคุมหมาเราได้แต่หมาตัวอื่นที่เป็นหมาจรเราควบคุมไม่ได้มันจะวิ่งมาแล้วหมาเราตกใจแล้วเตลิดไปทีนี้งานเข้าเลยครับ
อ๋อ อืมอืมอืม อืมถ้าเราฝึกอย่างเงี้ยฝึกให้มันเรียบร้อยเชื่อฟังเงี้ยมันจะวิ่งหนีไหมครับ
ครับ ไม่เกี่ยวครับหมาตัวไหนที่จิตประสาทดีเนี่ยถ้าเราเขารู้ว่าเราเนี่ยปกป้องเขาได้เนี่ยเขาจะไม่ตื่นเต้นตกใจเด็ดขาดแต่หมาตัวที่แบบว่าอยู่ในสายจูงแล้วเห็นแบบหมาตัวอื่นแล้วแบบมีปฏิกิริยากระโจนใส่เห่าใส่นั่นหมายถึงว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเจ้าของ
อืม
อืม
ว่า
อืม
สามารถที่จะปกป้องเขาได้
โอเควันนี้ก็ครูหมีนะครับก็มาฝึกหมาให้กับพวกเราหมาชิบะตอน่นี้สองเดือนสองเดือนครึ่งก็เดี๋ยวครูหมีเขาจะมาหาพวกเราอีกรอบหนึ่งคราวหน้าจะมาฝึกอะไรที่มัน
ใช
advance ขึ้น
ครับ
ถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะฝึกน้องหมาให้เชื่องแบบนี้ต้องไปที่เพจ
ครูหมีขอบคุณครูหมี ขอบคุณครูหมี
มีฝึกหมาครับ
หมีฝึกหมานะครับเดี๋ยวเราแปะไว้ที่ข้างล่างนี้ไว้ให้อ่าผมคิดว่าทุกคนที่เลี้ยงหมาเนี่ยควรต้องฝึกใช่ไหม
ใช่ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
ใช่
เพราะว่าถ้าไม่ฝึกมันน่าจะออกไปสร้างปัญหาเยอะอืมขอบคุณมาก
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอมิยุใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยอย่างงับปาก
กับแม่มันดื้อที่สุดเลย <laughs> ดื้อแต่กับแม่มัน
แม่แม่
<laughs>
คนเดียว
ตามใจแม่ตามใจ
<laughs>